หน้าอกของผู้หญิงจะหยุดโตเมื่อตอนอายุเท่าไหร่คะ
หน้าอกหรือถ้าพูดแบบสำนวนให้ตรงประเด็นคือเต้านมใช่ไหม เพราะหน้าอกมันอยู่ตัวอยู่แล้ว นะเต้านมผู้หญิงเนี่ยมันจะเริ่มขยายเมื่อผู้หญิงเริ่มมีประจำเดือน เพราะผู้หญิงก็จะมีฮอร์โมนเพศหญิงถ้าเราสามารถทำให้เรามีฮอร์โมนเพศหญิงดีเต้านมก็ขยายขึ้นไปเรื่อยๆตั้งแต่มีประจำเดือนนะครับมันจะโตถึงอายุเท่าไหร่มันจะโตถึงอายุประมาณ20 ปี
ใกล้แล้วค่ะได้ยินเสียงทุกคนเลยโอ้โหใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ้าว ทีนี้อยากเอาละก็แบบเด็กๆผมรู้ผมอยากจะถามว่าทำไมจะใหญ่เอาจำไว้อย่างนี้นะ เรื่องแรก ฮอร์โมนเพศหญิงมีส่วนสัมพันธ์กับการขยายขนาดของเต้านมในผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์วัยรุ่นแน่นอน ทำอย่างไรจะให้ฮอร์โมนเพศหญิงออกมาดี เรื่องแรกห้ามกินยาเม็ดคุมกำเนิด ไม่ว่ายาเม็ดคุมกำเนิดธรรมดาหรือยาเม็ดคุมกำเนิดฉุกเฉินห้ามกินเด็ดขาดกินเมื่อไหร่นมเล็กทันที นะไอ้ที่ไม่โฆษณาว่ากินแล้วนมโตนะมันโฆษณาไม่เยอะเพราะว่ายาเม็ดคุมกำเนิดทุกชนิดจะมีปริมาณฮอร์โมนต่ำมาก ทำให้ไม่ตกไข่เพราะฉะนั้นฮอร์โมนเพศหญิงในธรรมชาติจึงน้อยโดยเฉพาะยาเม็ดคุมกำเนิดฉุกเฉินนะจ๊ะลูกนะมันเป็นยาต่อต้านฮอร์โมนเพศหญิง กินไปก็เป็นอีเหี่ยวเลยเพราะไม่ท้องทั้งสองอย่างนั้นห้ามกิน จะฉีดคุมกำเนิดยิ่งไม่ได้ใหญ่เพราะเป็นยาฮอร์โมนซึ่งทำให้ยับยั้งการเจริญเติบโตของเต้านมทำอย่างไรจะให้ขยายล่ะก็ต้องมีฮอร์โมนเพศหญิง ถามว่าจะไปซื้อฮอร์โมนเพศหญิงทาไหมอย่า ทำให้มันตามธรรมชาติได้ฮอร์โมนเพศหญิงสร้างจากรังไข่ถ้านอนให้หลับสนิทก่อนเที่ยงคืนปิดไฟนอน ไม่มีการรบกวนจากสัญญาณไวไฟได้ต่างๆพวกเธอนอนหลับดีวงจรการสร้างฮอร์โมนจะดีเต้านมก็จะเริ่มขยายแต่สำคัญที่สุดก็คือต้องหมั่นนวดนะจ๊ะไม่ต้องให้ผู้ชายมานวดนวดเองก็ได้ ก็ขยายครับทำแค่นั้นแหละครับเดี๋ยวยังมีเวลาพอนะปกติบอก20ก็บวกลบได้2ปีนะถึง22ก็พอไหว ถ้าเกิดกลัวผู้ชายก็นวดเป็นอะไรก็วันเพื่อผู้หญิงอ่ะเธอนวดฉันฉันนวดเธอก็ไปเรื่อยๆนะคงได้